ความหมายไพ่ทาโร่ชุดใหญ่ Major Arcana หมายเลขสี่ The Emperor จักรพรรดิ พอเราเห็นตัวเลขแล้วเลขสี่เนี่ยเราก็นึกได้เลยว่า สี่คือสี่เหลี่ยมอยู่ในกรอบกฎเกณฑ์ระเบียบ นะครับ ทีนี้เรามาดูความหมายโดยรวมๆนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จถ้าเป็นผู้หญิงได้ไพ่ใบนี้ก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากจึงจะประสบความสำเร็จ แต่ที่ผู้ชายประสบความสำเร็จเนี่ย ก็เรียกว่า ตอนต้นก็เหน็ดเหนื่อยสร้างเนื้อสร้างตัวกว่าจะประสบความสำเร็จเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นเหมือนกับเป็นพระราชาที่นั่งบนบัลลังก์บัลลังก์หิน ก็ก็บัลลังก์หินก็มันก็ต้องเหน็ดเหนื่อยถึงจะได้มาเหมือนกัน นะครับสู้รบหรือขยายอาณาจักรอะไรเงี้ยต้องทำสงครามอะไรเงี้ยนะครับ อ่าบุคลิกของไพ่หรือนิสัยนะครับ ของคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็คือ มีความเป็นผู้นำสูง มีความ มีชอบควบคุมคนอื่นชอบชอบชอบควบคุมสถานการณ์ มีความเผด็จการ มีความมั่นคง มีความสงบนิ่ง มีความมุ่งมั่น หนักแน่น รักความก้าวหน้า มานะ อดทน ไม่ย่อท้อ ชอบการครอบครองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ให้ความสำคัญกับการงานและความสำเร็จ นะครับ มีความสามารถในการดูแลปกป้อง คนที่ เขารัก นะครับหรือเป็นคนของเขานั่นเองจะว่าลูกน้องคนในครอบครัว ถ้าเขาเป็นคนดูแลปกป้องเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะครับ แล้วเอ่อเหมือนกับ ก็เรียกว่า เขาเนี่ยมีศักยภาพทางด้าน ร่างกายเหมือนเป็นนักกีฬาหรือเหมือนกับร่างกายสูงกำยำล่ำสันอะไรเงี้ยด้วยนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูจากรูปหน้าไพ่ รูปหน้าไพ่เนี่ยเป็น ผู้ชายสูงอายุหน่อยเหมือนกันนั่งบนบัลลังก์ หิน ที่มีเป็นหัวแกะ นะครับ ที่มั่นคง บัลลังก์หินมั่นคง อันนี้เนี่ย ก็ด้วยความเป็นแกะเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นดาวอังคาร ที่บ่งบอกถึงพลังอำนาจ นะครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนของราศีเมษ นะครับ มือถือกระทาก็หมายถึงอำนาจมือถืออำนาจ ลูกแก้วสติปัญญา ฉลาด นะครับ แล้วก็ เสื้อสีน้ำเงินก็เป็น จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ สีแดงก็หมายถึงอำนาจ มงกุฎที่ ประดับเพชรก็หมายถึงอำนาจไปพร้อมๆกับความร่ำรวยด้วย แล้วก็ด้าน หลังเป็นรูปภูเขาก็หมายถึงจิตใจที่แข็งแกร่ง นะครับ แล้วบรรยากาศก็เหมือนแบบ มันเหมือนมันเหมือนทรงพลังอ่ะ ถ้าดูจากรูปนี้จะให้ความรู้สึกว่าแบบทรงพลังทรงอำนาจ นะครับมีเหมือนมีแบบ ความหยิ่งมีบารมีอะไรเงี้ยนะครับต่อไปเรามาดูด้านในเรื่องตำนานเทพ ตำนานเทพ เนี้ย เอ่อ The Emperor ก็คือเทพเจ้าซูสหรือซีอูสนะครับ เป็นลูกหรือเป็นพระโอรสของเทพโคนอส เทพโคนอสก็คือเลขเก้า The Hermit นะครับ แล้วก็อันเนี้ยเขาเติบโตและรอดตายจาก การถูกที่พ่อเขาจะจับกิน เทพโคนอสจะแบบตัวใหญ่มากแล้วก็แบบเวลามีลูกก็จะจับกินจับกินนะครับ เพราะมีสาเหตุ สาเหตุที่ว่า พ่อเขาอะเทพเจ้าโคนอสเนี่ยเคยถูกทำนายว่าจะถูกลูกเนี่ย มาทำร้ายหรือว่ามามาเหมือนกับว่ามายึดบัลลังก์คืนอะไรเงี้ยถูกถูกสาปเอาไว้อ่ะทีนี้เรามาดูต่อ แล้วก็ เทพีลีอาเนี่ย ผู้ที่เป็นมารดาของเทพซุสเนี่ยหรือว่าก็เป็นเป็นภรรยาหรือเป็นเมียของเทพโคนอสเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบไม่ชอบที่จะเหมือนกับว่าอะไรออกลูกมาแล้วก็จับกินจับกินก็เลยแอบ แอบเอาเทพเจ้าซูสเนี่ยไปซ่อนเอาไว้ ก่อนที่จะถูกเอาไปกินนะครับก็คือพ่อของซูสก็คือเป็นปู่เอ่อพ่อพ่อของโคนอสก็คือเป็นปู่ของซูสเนี่ย ชื่อว่า อูรานอสอย่างที่บอกว่าทำนายไว้ว่าเทพเจ้าโคนอสเนี่ย จะถูกลูก เนี่ยแย่งชิงบัลลังก์หรือแย่งชิงอำนาจก็คือซูสเนี่ยจะมาแย่งชิงอำนาจ ก็ เหมือนเหมือนที่เทพเจ้าโคนอสเนี่ยก็ทำไว้กับเทพเจ้า อูรานอสคือเหมือนกับแบบ เหมือนมาแย่งชิงอำนาจต่อๆกันมาอะไรเงี้ยนะครับ อืม ก็ฟังดูก็รู้สึกว่าน่าเศร้าอยู่พอสมควรแต่ก็ ก็เป็นเหมือนกงกรรมกงเกวียนกันมานะครับ อ่ะ เทพซูสเนี่ย พอหลังจากที่เอาไปซ่อนแล้วอ่าได้รับการที่ว่า ไม่ได้ถูกนำไปกินเนี่ย แล้วก็ถูกนำไปซ่อนเนี่ยก็ได้นางนางแพะ อามันเทีย เลี้ยงดูจนเติบใหญ่ แล้วก็เหมือนแบบมี พลังมีอำนาจ แล้วก็เอาชนะพ่อของตัวเองได้ นะครับ แล้วก็ ไปแบบ ยึดอำนาจยึดบัลลังก์นะครับแล้วก็ พ่อเนี่ยก็คือเทพเจ้าโคนอสเนี่ยก็สำลอกเอาลูก ทั้งหลายที่แบบได้กินกินกินเข้าไปเนี่ยออกมา รวมถึงไม่ว่าจะเป็นเทพฮาเดสหรือเทพเทพี ดิมิเตอร์เนี่ยก็ถูกสำลอกออกมาด้วยซึ่ง เทพีดิมิเตอร์เนี่ยต่อมาก็คือมาเป็น The Empress ก็มาเป็นภรรยาเป็นน้องสาวนี่แหละแต่มาเป็นภรรยาด้วยนะครับ ก็จบในส่วนตำนานเทพ ทีนี้เรามาดูในเรื่องราศี นะครับ ก็ อันนี้เนี่ย เลขสี่ The Emperor เนี่ย เขาบอกว่าประจำอยู่ราศีเมษ ธาตุไฟต้นธาตุ มีดาวอังคารประจำอยู่เจ้าเรือนนะครับสัญลักษณ์ราศีเมษก็คือเป็น รูปหัวแกะ นะครับ ก็จะเป็นเหมือนราศี เริ่มต้นของจักรราศีเลยสิบสองราศีเนี่ยมีราศีเมษเป็นราศีเริ่มต้น มีราเป็นเป็นเหมือนแบบ มี ดาวอังคารเหมือนเป็นดาวนักกีฬา ดาวเริ่มต้นธาตุไฟเต็มไปด้วยแบบ เขาเรียกว่า พลังอำนาจของแรงปรารถนาแบบความเป็นไฟอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่อง การงานนะครับถ้าถามเกี่ยวกับการงานแล้วได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกได้เลยว่าก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ หรือว่าตัวเองก็แบบได้ได้เป็นผู้ใหญ่อะได้เป็นหัวหน้า นะครับ อ่าทีนี้มาดูด้านการเงิน การเงินก็คือร่ำรวยมั่นคงมีอำนาจ แล้วก็ อำนาจอำนาจซึ่งมาจากพื้นฐานของการเงินนะครับอืม แล้วทีนี้เรื่องการเรียน การเรียนก็บอกได้เลยว่าฉลาดรอบรู้สอบได้ หรือถามว่าจะไปได้เรียนต่อต่างประเทศไหมไพ่ใบนี้ขึ้นได้ไปแน่นอนเพราะใบใบนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางด้วยการเรียนเดินทางอย่างมีเป้าหมายไม่ว่าจะไปเรียนศึกษาไปทำงานอะไรเงี้ยนะครับ ต่อไปด้านอาชีพ อาชีพที่เหมาะสมก็จะเป็นอาชีพเกี่ยวกับการปกครอง ข้าราชการการเมืองนักธุรกิจใหญ่ นักบริหารผู้บริหารอะไรเงี้ยนะครับ ด้านการลงทุน การลงทุนที่เหมาะสมก็จะเป็นด้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ด้านความรัก ด้านความรักเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ เป็นเหมือนแบบคนแบบ ผู้ชายตรงไปตรงมา แต่ชอบ เป็นผู้นำควบคุม ครอบครอง หรือแบบครอบครองเป็นเป็นของของ ของเขาคนเดียวอ่ะ เพราะฉะนั้นแบบผู้หญิงจะแต่งตัวสวยๆออกนอกบ้านก็หึง อะไรอย่างเงี้ย ไม่โรแมนติกแล้วยังจะหึงอีกอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเกิดแบบ เอ่อถูกถ้าเกิดเป็นคนโสดถูกใจใครชอบใครก็ เข้าไปจีบดื้อๆเลยอะไรเงี้ยตรงๆเลย เข้าไปหาก่อนเลยอะไรเงี้ยไม่มาแบบว่า เอ๊ะดูท่าดูทีว่ายังไงอะไรเงี้ยอืมคือเหมือนแบบ นะตรงไปตรงมา อืม ถ้า ถ้ามีโอกาสหรือ ห่างห่างกับคู่เนี่ย อันนี้ก็เป็นอันตรายนิดนึงก็ อาจจะ มีชู้ได้หรือ ถ้าเกิดว่าห่างกับคู่แล้วอ่ะแล้วไปเจอโอกาสมีผู้หญิงเข้ามาเนี่ย ก็ ก็อาจจะจะมีคู่เอ้ยมีชู้ได้นะครับ นั่นแหละแล้วก็ถ้าหญิงคนรัก ที่ได้ใบนี้เนี่ยไอ้หมายถึงว่า เอ่อเป็นผู้หญิงแล้วได้ใบนี้เนี่ย ก็ทำนายได้ว่าคนรักอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นผู้ชายที่มีอายุมากกว่า ห้าถึงสิบ ปีนะครับ ต่อไปเรามาดูในเรื่องสุขภาพ สุขภาพเนี่ยก็เป็นนักบริหารผู้บริหารเป็นผู้นำ ก็ต้องใช้สมอง อาจจะต้องเครียดนะครับก็มักจะปวดหัว แล้ว เวลาทำงานเนี่ยอาจจะต้องนั่งนาน ก็ปวดเมื่อยไม่ว่าจะเป็นหลังคอบ่าไหล่ อันนี้ก็จะเป็นเป็นเกี่ยวกับเรื่องระบบความเครียดแล้วก็การปวดเมื่อย ด้วยความเครียดเป็นหลักเลยนะครับนั่งบนบัลลังก์ก็บัลลังก์หินอีก นะครับอ่ะทีนี้การเดินทางการเดินทางก็บอกได้เลยว่ามีเกณฑ์เดินทาง ไม่ว่าการเดินทางไปเกี่ยวกับเรื่องการเรียนศึกษาต่อ เรื่องดูงานต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศเลย ย้ายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปแบบหลายๆปีด้วย นะครับ ต่อมาถ้ากรณีเป็นไพ่หัวกลับหรือประเด็นปัญหาหรือในแง่ลบ ก็ จะเป็นความสัมพันธ์ ที่ มีเหตุมาจาก นิสัยของเขาที่ ชอบเป็นคนควบคุมคนอื่นเป็นเผด็จการ แล้วก็บางทีแบบ เอ่อ หวง หวงคนของตัวเองอ่ะ หวงคนรักจนแบบไม่อยากให้คนรัก ขยับไปไหน ก็เรียกว่าหึงแบบไม่มีเหตุมีผล มันก็อาจจะแย่หน่อยที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยอึดอัด แล้วบางทีมันก็แบบ ไม่มีความสุขไปต่อยาก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เป็นข้อมูลความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับไพ่ The Emperor ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ